สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Spy UK นะคะ วันนี้จะมาขอฝากคลิปเรื่องเล่ากว่าจะได้เป็นมาดามค่ะ ทุกคนจะแบ่งเป็นหัวข้อเอาไว้แล้วนะคะ 2-3 หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกก็เกี่ยวกับเคยมีแฟนไทยมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมามีแฟนฝรั่ง คบกันนานหลายปี แล้วก็เกือบที่จะได้แต่งงานกันแล้วด้วย แล้วทำไมถึงไม่ได้แต่งงานกัน ไปรอฟังรอติดตามกันเลยนะคะ ส่วนหัวข้อที่2ก็คือความลับของสาวหน้าเรียบ หัวข้อนี้คิดนานมากๆเลยค่ะว่าจะเล่าดีไหม เพราะว่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ไม่มีใครบนโลกนี้รู้เรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย แม้แต่เพื่อนสนิทพ่อแม่หรือแม่นั่นแหละค่ะ เพราะว่าปกติสนิทกับแม่มากเนาะ มีอะไรก็จะเล่าให้แม่ฟัง แต่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเล่าค่ะ มันเป็นด้านมืดด้านความชั่วร้ายของเรื่องไม่ดีอะค่ะ ไม่อยากเล่าเนาะ คนเราอยากให้คนอื่นๆได้รับรู้แต่เรื่องดีของเราทั้งนั้น เราไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องไม่ดีของเราหรอกค่ะ แต่ว่าโอเค อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนรู้ว่าเส้นทางกว่าที่จะมายืนอยู่ทุกวันนี้ได้พบได้เจออะไรกันมาบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะทำไมถึงชื่อตอนว่าความลับของสาวหน้าเรียบ เพราะว่าเคยมีแฟนฝรั่งคนแรกนะคะ แฟนฝรั่งคนแรกที่ได้มา เพราะว่าแย่งเพื่อนมาค่ะ แย่งแฟนเพื่อนมาค่ะทุกคน เขาเคยเป็นแฟนกับเพื่อนของเรามาก่อน แล้วทำยังไงเขาถึงได้มาเป็นแฟนของเรานะคะ ไม่ใช่เรื่องภูมิใจที่จะเล่าเนาะ มันก็มีเหตุการณ์นั่นแหละค่ะว่าเพราะอะไรยังไง อยู่ๆเขาถึงเลิกจากเพื่อนเรามาเป็นแฟนเรา แล้วก็ไม่ได้จะมาเล่าแก้ตัวให้ทุกคนเห็นใจอะไรนะคะ จะเล่าความจริงที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าเกิดอยากจะด่าก็ด่าได้ค่ะ น้อมรับเนาะ เพราะว่าไหนๆก็จะเล่าแล้วไง ก็จะได้รู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไง ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอาจจะมีคนที่อยากจะด่านะคะ แต่ก็โอเค อยากจะถ่ายทอดออกมาจริงๆค่ะว่าเนี่ยกว่าที่จะมายืนอยู่วันนี้มันมีเรื่องอะไรบ้างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค ส่วนหัวข้อที่3ก็คือ โรงแรมไม่รุ่งมุ่งงานบาร์ ก็คืองานโรงแรมที่เคยทำนะคะ อย่างที่หลายๆคลิปที่เคยบอกเอาไว้ค่ะ ก็เหมือนอยากจะอวดนั่นแหละค่ะทุกคนว่าฉันเคยทำงานโรงแรมนะ ฉันจบปริญญาตรีนะ ฉันเคยทำงานโรงแรม ฉันทำงานโรงแรม5ดาวนะ อยากให้ทุกคนเห็นในแง่ดีทั้งนั้นใช่ไหมคะ อยากให้คนรู้ว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ทำงานโรงแรม5ดาวมาก่อนนะ อะไรเงี้ย เราก็อยากอวดอยากโชว์ว่าฉันเป็นคนเก่งมีความสามารถ แต่มีครั้งหนึ่งนะคะ ทำงานโรงแรมมันไม่รุ่งค่ะทุกคน ไปทำงานบาร์ เคยทำงานบาร์มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเจอลุงเนี่ย ก่อนที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่กับลุงเนี่ย เป็นสาวบาร์มาก่อนค่ะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปยาว คลิปเล่าเรื่องยาวเลยค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามไว้นะ สวัสดีค่ะ บาย